เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนทุกท่านกันด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้ลูกป๋าของเรานั่นเองนะผมนะพบเจอกับผมอีกเช่นเคยวันนี้มาเจอกันในเกมไก่แจ้คึกคะนองนะเกมที่ FC ขอมาหลายๆท่านจริงๆนะเอ๊ะเขาก็ชอบอะไรกับเกมนี้นะแต่ผมเล่นผมก็รู้สึกว่ามันดีนะผมก็มันดีนะภาพมันค่อนข้างสวยนะวันนี้เราพกทุนมาทั้งหมด 2,783 บาทนะยกยอดมาจากเกมยิงปืนหนีมาเมื่อกี้นะ มาเลยดีกว่ามาลุยกันเลยนะพร้อมแล้วนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะ ใครไม่กด sub กด sub ให้ด้วยนะเผื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยแล้วกันนะผมนะใครอยากที่จะเล่นตามนะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะให้กดมาเลยนะผมนะอึ๊บขอขยับตัวนิดนึงนั่นแหละ พร้อมกันยังฮะพร้อมแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าผม เริ่มต้นไปก่อนที่ bet บาทล้างหน้ากระดานตามสูตรตามดวงฮะ ไล่ bet นะสูตรไล่ bet นะท่านผู้ชม ไปฮะ bet บาทจะมีอะไรหรือเปล่าฮะ เอ้ยคูณ3เลยเหรอ เปิดมาก็สวยแล้ว เฮ้ย ดี โอ้ย เกมไก่ของจริงว่ะท่านผู้ชม โอ้โหเกมแรกๆไม่ค่อยแตกเลยเกมไก่มาดีจัดนะ นี่ไงดูดิ วายมาอีกตอนนี้โอ้โห เอ้ย เอาว่ะท่านผู้ชมใครยังไม่รู้นะเกมไก่มานะช่วงนี้เกมไก่มานะบอกก่อน เกมไก่โคตรมา โอ้ bet 2ไปเลยครับล้างหน้ากระดานแล้วผมมั่นใจแล้วว่ามาแน่เกมนี้ลุยครับ นี่ไงไก่โดดมาก่อนครับผม ไม่ใช่ขึ้น bet 2เราไม่ได้นะ <laughs> ขึ้น bet 2เราไม่แตกนี่ฮาเลยนะ เอ้ย โอ้ โหแย่แล้วท่านผู้ชมผมว่าแปลกๆแล้วฮะแปลกๆละ แปลกๆละไม่มาเลยว่า bet 2หรือมันจะมาที่ bet ขี้วะท่านผู้ชม ลองดูดิลองดูดิ เอาลอง bet ขี้ดิ9กับเจฮะ3มา โดดมาอีกครับผมคูณ4เออนี่ bet ขี้นี่ เอ้ย เอาเรื่อง133 บาทเออมันต้องอย่างนี้หน่อย ไม่ใช่แบบไม่มีอะไรเลยนะเกมไก่ ได้ลุ้นนะแล้วมาอีกตอนนี้ อุ้ย โอ้โหใครยังไม่รู้เกมอะไรแตกดีผมตะโกนเลยเกมไก่ฮะตอนนี้ฮะไก่แจ้นะ ลองเลยฮะ ลุ้นฟรีเกมโหอีก4แถวผมว่าลุ้นมันอะลุ้นมันอะ อีก4แถวลุ้นมันอะโอ้โห เหลือ2แถวแล้วท่านผู้ชม โอ้โหแถวสุดท้ายขอละ ไก่ตัวเดียวไก่ทอง นั่นแหละไก่ทอง สวยฮะ โอเค มาดิฮะ ไก่ทองขนองเดชฮะ เทมา โอ้ ของฟรีอยู่แล้วท่านผู้ชมจริงฟรีเกมแตกไม่แตกเราไม่ต้องไปซีเรียสมากก็ได้นะเพราะว่า มันฟรีเกมอ่ะไม่ใช่ซื้อฟีเจอร์อ่ะได้ซื้อฟีเจอร์เดี๋ยวผมซื้อให้ดูเดี๋ยวเอาเกมอะไรอยู่นะท่านผู้ชมเอาสาวถ้ำเอาแมวอะไรประมาณนั้นแล้วกันนะถ้าจะซื้อฟีเจอร์เดี๋ยวผมไปซื้อให้เกมแบบ ที่ผมมั่นใจนิดนึงแล้วกันนะ ไม่มั่นใจผมก็เสียวๆ ซ้อนหรือเปล่าฮะ ซ้อนมาเป็นฟรีในฟรีเลยนะ โอ้โหไม่ซ้อนนะ3หมุนนะท่านผู้ชม แค่นี้เหรอมาแค่นี้เหรอ โอ้โหจริงๆว่ะท่านผู้ชมมาแค่นี้เงินรางวัลรวมเท่าไหร่น่ะ12 บาท จะเลินละเอาไป bet 3มา bet 3ฮะ สวยอยู่ วายว่าไง วายยังไม่ขึ้นเลยว่ะ โอ้โห เอาไงดีนะผู้ชมขึ้นไปไหม bet 5ไหม อ่ะลอง10หมุนไปลอง10หมุนไป ลอง10หมุนไป10หมุนพอเลยนะ เคคิวฮะ ไก่มาไก่ขาวไก่ขาว อุ้ยเดี๋ยวแตกดีเลิกกันแล้วเนี่ย โอ้โห80 บาทฮะ โอ้โห แต่ผมว่าโอเคนะก็ยังแตกดีกว่าหลายๆเกมนะที่เราเล่นผ่านมาเมื่อกี้นี้นะ เกมไก่นะท่านผู้ชมนะกับช่วงนี้นะอยากเล่นตามนะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะกดเข้าไปสมัครกันได้เลยฮะ4หมุนสุดท้ายฮะ เฮ้ย โอ้โห ประมาณนี้ก็ได้นะประมาณนี้ก็ได้นะ แล้วมาให้ลุ้นตอนช่วงท้ายอีกครับผมยังโผล่โดดอีก มันต้องอย่างนั้นดิ เฮ้ยของจริง คูณ5ด้วยนะ เรียบร้อยเลยฮะ101 บาทท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องไอ้ลูกป๋ากันด้วยนะสำหรับนี้ลาไปก่อนนะมาลุ้นกันเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรนะผมนะไปดีกว่าสำหรับวันนี้นะบ๊ายบายท่านผู้ชม